แต่ว่าแค่นั้นก็หล่อเกินไม่ได้จะห้ามฉันเลย
เก่งรอบด้านน้องปีใหม่แดนไฟลุก อินเนอร์มาเต็มร้อย แม่แอฟยังต้องชิดซ้าย มีโมเมนต์และภาพน่ารักน่าเอ็นดูมาให้แฟนคลับได้ติดตามกดไลค์กันตลอดสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟ ทักษอร กับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่นับวันก็ยิ่งโตก็ยิ่งสวย แถมยังกล้าแสดงออกสุดๆ ผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นพ่อกับแม่มาเต็มๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดอยู่บ้านเบื่อๆ แม่แอฟก็ได้เผยคลิปน้องปีใหม่ ออกสเต็ปแดนซ์มันๆ โยกซ้ายโยกขวาจัดหนักจัดเต็ม ชื่นชมในความกล้าแสดงออกสุดๆเลยล่ะค่ะ แซงหน้าแม่แอฟแล้วล่ะ ฉายแววซุปตาร์ตั้งแต่เด็กเลย อีกหน่อยอนาคตอาจขึ้นแท่นเป็นนางเอกแทนแม่ก็ได้นะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ